สวัสดีครับ PB Card Game นะครับ ก็มาสู่คลิปวิเคราะห์นะครับ Format ใหม่ของไทยนะครับเวอร์ชัน 0.2 นะครับ One for All นะครับ ช่วงนี้น้องๆ น่าจะได้เห็นคลิปในร้านแล้วนะครับว่า จะเน้นหนักไปทาง One for All ซะส่วนใหญ่นะครับ เนื่องจากว่า meta เนี่ยยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีแล้วก็ ค่อนข้างเอา deck เก่ามาสู้ได้สูสีนะครับ แม้แต่เวอร์ลองเองก็ยังสู้ได้นะครับยังสู้ได้ ส่วน ถ้าเกิดว่าน้องๆมีอะไรลองเล่นที่บ้านแล้ว หรือว่าลองเล่นตามร้านอื่นๆแล้ว หรือว่าเล่นใน Discord ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเกิดลองเล่น format นี้ แล้วก็มี คำถามมีปัญหาอะไร หรืออยากจะเสนออะไรเนี่ย เสนอมาที่คลิปของเราได้เลยนะครับเผื่อเราจะได้นำไปเสนอ KK ต่อนะครับ format นี้ทำออกมาเพื่อที่จะเป็นทางเลือกนะครับ ไม่ใช่เป็น format หลักนะครับเราต้องย้ำกันอีกครั้งนะครับ ไม่ใช่ format หลักของไทยนะครับ format หลักของไทยเนี่ยยังเหมือนเดิมนะครับ ที่ว่ามี ban list มีอะไร ใส่อย่างละสีได้คือยังเหมือนเดิมนะครับ format นี้เป็น format ทางเลือกเป็น format สำหรับคนที่ว่า ชอบความสมดุลชอบความท้าทายใหม่ดีกว่าพี่ใช้คำนี้น่าจะเข้าใจง่ายกว่านะครับ ปัจจุบันเนี่ยมันมีเวอร์ชั่นใหม่แล้วนะครับ คือเวอร์ชัน0.2 นะครับ ซึ่งเวอร์ชัน0.2 เนี่ยจะได้เอามาใช้ในงานแข่งที่จะถึงที่จะปลายเดือนนี้แหละครับนะครับ จะใช้ KK จะเอามาใช้แข่งแล้วนะครับ เป็น side event นะครับ เป็นอีเวนต์รองนั่นเองพูดง่ายๆนะครับ สิ่งที่เพิ่มมาเนี่ยเรามีคลิปแรกไปแล้วนะ เราทำคลิปเวอร์ชัน0.1 ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาย้ำกันอีกทีก็ได้นะครับ เราจะมาย้ำกันอีกที แล้วก็เราจะได้ดูว่าข้อแตกต่างข้อที่เพิ่มมาเนี่ยคืออะไร ข้อหนึ่งนะครับ ใส่การ์ด ชื่อห้ามซ้ำกันใน deck ก็คือพูดง่ายๆว่าอย่างละ1ใบนั่นเองนะครับกฎข้อนี้ก็คือว่าให้เราใส่ได้อย่างละ1ข้อ 2 สามารถใช้ไอเทมเป็น buddy ได้โดยไม่ต้องมีความสามารถระบุบนการ์ด ก็คือว่า สามารถ ปกติเนี่ย บัดดี้ไฟเนี่ยมันต้องเอามอนเป็น buddy ใช่ไหมนอกจากว่าจะมีเทคอย่างเช่นพวกเลวันทินนะครับ พวกเลวันทิน จะมีเทคให้ว่าสามารถใช้เป็น buddy ได้ ไอเทมสำหรับ format นี้จะเป็นกรณีพิเศษนะครับ สามารถ เอามาใช้เป็น buddy ได้ นะครับ เอามาใช้เป็น buddy ได้ ข้อ 3 นะครับ สามารถใส่ชื่อใส่การ์ดที่ชื่อเหมือน buddy zone ได้4ใบใน deck อันนี้ก็เอามาแก้ปัญหา deck ดาบแล้วครับพูดง่ายๆที่ว่า เหมือนกับ dungeon เอาไม่ต้องเรวาทินนะเอาเป็น Dungeon World อย่างเนี้ยบางทีการที่ว่าเราไม่มีดาบ4เนี่ย อาจจะค่อนข้างส่งผลกระทบหนักนะครับค่อนข้างส่งผลกระทบหนักเพราะฉะนั้นก็ การที่ว่าเอา buddy มาเป็น item ได้เนี่ยถือว่าเป็นทางเลือกสำหรับ deck ที่มี item นะครับ deck ที่มี item ส่วนถ้าเกิดว่าน้องๆบางคนเนี่ยอยากจะเสนอก็คือเหมือนในร้านเนี่ยก็มีมาเหมือนกันนะครับว่าอยากให้เอา Impact Set หรือว่าเวทเซตเป็น buddy ได้นะครับซึ่งน้องๆเห็นด้วยหรือเปล่าก็ฝากคอมเมนต์หน่อยนะครับเราจะได้นำไปเสนอนะครับเผื่อจะมีเวอร์ชัน 0.3 ในอนาคตนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปข้อ 4 เขาบอกว่ากรณีมี buddy zone มากกว่า 1 แบบ เลือก True Buddy ได้ 1 แบบที่ใส่ได้ 4 ใบนอก เหนือจากนั้นใส่ซ้ำใน deck ได้แบบละ 2 ใบ กฎข้อนี้เนี่ย น่าจะมาทำสำหรับ Double Buddy นะครับน่าจะมาทำสำหรับ Double Buddy ก็ Legend World แหละครับไม่ให้ Legend World อีกแล้วนะครับ ข้อต่อไปนะครับข้อ 5 นะครับกรณีเลือก item เป็น True Buddy สามารถเพิ่ม Buddy ได้อีก 1 แบบใส่ deck ได้ 2 ใบ คือกฎข้อที่ 2 กับข้อ 5 นี่แหละครับคือสิ่งที่เพิ่มมาจากกฎข้อ 0.1 เพราะว่า 0.1 เนี่ยมันไม่มีกฎนี้นะครับลา deck item เนี่ยเลยยังเล่นยากอยู่เขาเพิ่มกฎนี้มาให้เพื่อที่จะให้ item เนี่ย ได้ใส่เป็น buddy แล้วยังสามารถใส่ตัวรองได้ อย่างเช่นถ้าเกิดเราใช้ Dungeon World สายอัศวินนะครับเราสามารถ ใส่ดาบอีกเล่มหนึ่งได้2ใบกรณีนี้ว่าคนอยากจะเอาเป็น buddy รองนะครับ ไม่ได้ผิดนะครับเพราะเขาไม่ได้กำหนดว่า buddy รองต้องเป็น monster นะครับ ไม่ได้กำหนดว่า buddy รองเนี่ยอาจต้องเป็น monster ต้องเป็นไอ้นู่นนี่คือ item และ monster เนี่ยใน format นี้สามารถเป็น buddy ได้ เพราะฉะนั้น buddy รองก็สามารถจะเป็น monster หรือ item ก็ได้ แต่กรณีที่ว่าเราใช้ monster เป็น buddy หลักเนี่ย เราก็ไม่สามารถใส่ buddy รองได้นะครับอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวน้องจะงงนะครับถ้าเราเอา monster เป็น buddy หลักแล้วเนี่ยรองเราจะใส่ไม่ได้แล้วนะครับ เขาให้กรณีพิเศษคือเฉพาะ item เท่านั้น นะครับกรณี item เท่านั้นสามารถใส่ตัวรองได้อีก1ใบ คุณจะใส่เอลคิโอเต้ Overturn ก็ได้ในคลิปมีแล้วนะครับในคลิปก็มีเล่นอยู่นะครับ Overturn เป็น buddy รองเพื่อใส่2ใบใส่ดาบ4ก็ได้หรือคุณจะใส่ดาบ4และใส่ดาบรอง2ก็ได้เหมือนกันไม่ได้ว่ามีปัญหาอะไรนะครับได้หมดนะครับ ส่วนไอ้ double buddy เนี่ยเทคมันรองรับอยู่แล้วแล้วก็มาไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ ต่อไปนะครับข้อ 6 เขาบอกว่ากองการ์ดต้องมีการ์ดอย่างน้อย 40 ใบ ก็ลดจาก 50 มาเหลือ 40 เพราะว่า มันใส่แบบละหนึ่งเนี่ยบางทีมันอาจจะจัดยากนะครับมันอาจจะจัดยากก็ ลดมาหน่อยเพื่อให้การใส่การ์ดเนี่ยง่ายขึ้นนะครับง่ายขึ้น พูดง่ายๆว่าเราคิดแบบง่ายๆเลยนะเรามี deck 40 ใบ buddy เราใส่ซ้ำ4แน่นอนถูกไหมครับ มันก็จะเหลือให้เราใส่อีก 36 ใบ เพราะฉะนั้นเนี่ยแบบใน deck เนี่ยจะมีทั้งหมด 37 แบบนะครับการ์ดเนี่ยจะมี 37 แบบ ส่วนถ้าเกิดใครที่ว่าอินดี้ใส่อย่างละหนึ่งหมดเลยก็ไม่ว่ากันนะครับไอ้นี้40 ใบหมดเลยก็ไม่ว่ากัน ซึ่งไม่รู้ว่าเหมือนกันว่าจะเล่นลื่นหรือเปล่าแต่ก็ สามารถจัดได้นะครับจริงๆสามารถจัดได้ไม่จำเป็นว่าต้องใส่4นะไม่จำเป็นว่า buddy ต้องใส่คือมันแค่ใส่ได้4ใบแต่ว่าคุณใส่ไม่ถึงก็ได้นะครับนะอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ สุดท้ายนะครับข้อ 7 เขาบอกว่า Lost Deck ปรับเป็น 25 ใบพอดี คือลดจาก 30 นะครับและที่สำคัญ Lost Deck ก็ใส่ได้แค่แบบละ 1 เช่นกันนะครับ ก็เพื่อความสมดุลนะครับเพื่อความสมดุลนั่นเองนะครับส่วนใครไม่พอใจ format นี้ไม่ได้ชอบไม่ได้อะไรเนี่ยเขาไม่ได้บังคับนะครับน้องๆก็สามารถยังเล่น format หลัก ของประเทศไทยได้เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม ส่วนคนไหนที่เป็นโอสคูเหมือนพี่เนี่ยว่า ส่วนตัวนะเจ้าของร้านชอบ format อันนี้มากกว่านะครับผมชอบ format นี้มากกว่า ก็หลักๆก็มีเท่านี้นะครับหลักๆก็มีเท่านี้นะครับแล้วก็มีคำถามที่น่าสนใจนะครับที่ไปเจอมาเขาก็บอกว่า มีเด็กถามมาในเพจบอกว่าสำหรับการ์ดที่มีเทคใส่ได้กี่ใบ จะยังใส่ได้ใบเดียวหรือใส่กี่ใบก็ได้นะครับซึ่ง ทางงานเขาก็ตอบมาแล้วนะครับว่า จะใส่กี่ใบก็ได้ อย่างเช่นถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะเป็นมังกรเงานะ ในภาค X หรือเปล่าของ Dragon World หรือไม่ก็ Dark Venom นะ ถ้าเกิดมีเทคระบุว่าใส่กี่ใบก็ได้เนี่ยยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนกฎในเทคอะไรยังไงนะครับใส่เพิ่มไปได้อีกจาก buddy จากใน buddy zone นะครับเพิ่มไปได้อีก ก็หลักๆประมาณนี้นะครับหลักๆประมาณนี้ซึ่งช่วงนี้เนี่ยน้องๆจะเห็น format One for All เกิน 50% นะครับสำหรับคลิป ในช่องของ PB Card Game นะครับเนื่องจากว่าเป็น format ใหม่แล้วก็ ความหลากหลายเนี่ยต้องยอมรับว่ายังมากกว่านะครับยังมากกว่านอกจากว่า คนเล่นอาจจะได้เอา deck ไปได้แชมป์แล้วก็อาจจะเกิด meta ใหม่นั้นขึ้นมาก็ ค่อยหาทางแก้ต่อไปในอนาคตนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีการแข่งอย่างเป็นทางการนะครับจะเริ่มเดือนนี้เป็นเดือนแรกนะครับ ที่กรุงเทพนะครับปลายเดือนก็เดี๋ยวเรามารอติดตามกันนะครับเผื่อจะได้วิเคราะห์ list แชมป์กันแบบ แบบรีบๆกันอีกนะครับโดย professional ของร้านเรานั่นเอง ครับสำหรับน้องๆที่เป็น FC ของเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ ใครที่อยากจะอุดหนุนเราก็สามารถ pre-order หรือว่าลงแข่งออนไลน์ก็ได้นะครับ มีให้เลือกหลายช่องทางนะครับ สำหรับนี้ก็ขอบคุณน้องๆมากๆนะครับที่ฟังมาถึงณจุดนี้นะครับ ฝากลองเล่นกันได้นะครับสนุกดีนะครับมีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์กันนะครับเราถ้าได้ ว่างไปอ่านก็จะตอบทันทีนะครับสำหรับนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย